ล่าสุดค่ะเห็นไปเที่ยวมาเป็นยังไงบ้างไหนเล่าบรรยากาศการไปเที่ยวด้วยกัน
ไปทำงานไปทำงานไป fan meet
ไปแฟน
เป็นไงครับ fan meet ครั้งแรกในที่นู่น
โอ้ก็แฟนๆแบบมาจากหลากหลายที่เลยเพราะตรงนั้นแบบเป็นยุโรปเลยครับก็ไม่ได้มีแค่คนอิตาลีก็แบบมีคนเบลเยียมเยอรมันออสเตรียอังกฤษอะไรก็คือแบบมาจากหลากหลายที่เลยแล้วก็แฟนๆเนี่ยให้การต้อนรับแบบอบอุ่นมากก็ขอบคุณมากๆนะครับใช่แล้วเราเราก็ไปทำงานนะครับแล้วเราก็ได้ได้แวบได้แวบไปเที่ยวด้วยก็ถือว่าเป็นกำไรของพวกเราใช่
นอกจากแฟนๆให้การต้อนรับดีแล้ว อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
อากาศหนาวกำลังดีเลยครับ
เป็นใจมาก
ใช่คือตอนแรกอ่ะตั้งใจว่าแบบว่าจะไปเจอหนึ่งองศา
เออ
อ่าแต่สุดสรุปแล้วอ่ะไปเจอประมาณ สิบห้าถึง
เออ
สิบ
อ่าประมาณนั้นใช่ซึ่งซึ่งเขาบอกว่าเราโชคดีมากนะจริงๆมันมันเป็นอากาศที่เที่ยวกำลังสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ซึ่งคุณสองคนก็ทำการบ้านไปอย่างดีมาก เรื่องเสื้อเสื้อผ้า
โอ้โหบุ๊คทำก่อนนั้นนั้นสองอาทิตย์แล้วฮะใช่ใช่
ยังไงไปบ้างขนไปกี่ชุดคุณบุ๊ค
บุ๊คขนไปสี่ให้ฟอสยืมไปหนึ่ง
เออ
ใช่
แฟชั่นเซ็ตครบไหมที่เราเตรียมไป
นะครับ
แฟชั่นเซ็ตครบไหมที่เราเตรียมไป
ครบครับครบ
อ่า
อ่า
ฟอสเตรียมไปกี่ชุดครับ
ผมเอาไปสี่สี่สี่ชุดเหมือนกันครับแล้วยืมบุ๊คชุดหนึ่งเลยผมแบบว่า one one day miracle
แต่เหมือนสุดท้ายคุณก็ไม่ได้ใช้เพราะคุณก็ต้องถอดที่ระเบียง
โอ้
เออ
ยังไงครับมันมันท้าลมหนาวอากาศมันไม่หนาว
ครับ
มันร้อนมันร้อน
อยาก
ร้อนเหรอครับ
อยากทำ mission ใช่ไหม
เออ
ขอหน่อยฮะขอหน่อยนานๆไปครั้งแรกเลยดีกว่าได้ไปยุโรปก็เออขอสักนิดนึงละวะอะไร
เขามี reference ในหัวไง
คือต้องทำตามธรรมเนียมเหรอครับแบบใครไปยุโรปคุณจะต้องแบบถอดเสื้อที่ระเบียง
ริมระเบียงมุม
ระเบียงแบบนั้นมันไม่มีในไทยไง
เออ
แบบอยากได้แบบประดับไอจีเราสักนิดนึง
เออคือทำการบ้านไปแล้ว
ใช่ครับ
เออ
ตอนแรก
แล้วคุณบุ๊คคุณล่ะคะคุณไม่มีถอดเสื้อบนริมระเบียงเหมือนเขา
ปีหน้าแล้วกันครับ
เออทำไมปีนี้มันถึงไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยคุณ
ครับ เพราะว่า enjoy eating ไปหน่อยฮะ
เออ
แต่คุณก็ฟิตหุ่นตลอดเวลานะ
คุณก็ firm เยอะอยู่นะเพราะว่าดูจากสตอรี่ story
ไม่เรียกว่าฮะอะไร
เปล่า
อะไรอะไรติดคอ
แล้วมันแรปมากมันไม่อยากให้ถาม
อะไรเออแล้วมัน
แต่คุณก็ฟิตหุ่นตลอดเวลานะคุณบุ๊ค
หรอ
เออ
บุ๊กส่วนมากแบบว่าจะฟิตสามเว้นเว้นหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเออใช่ก็เลยแบบหุ่นอาจจะยังไม่ดีขนาดนั้น
เออ
ก็เลยหลีกทางให้คุณปอดไป
ฟอสก่อน
ตอนแรกถามแล้วว่าคือจริงผมผมถ่ายไว้สองแบบนะ
เออ
เอ้ยบุ๊กลงอันไหนดีวะบุ๊กบอกลงถอดเสื้อไปเลย
เออ
เสื้อกล้ามเก็บไว้
ไม่ประเด็นคือใครถ่ายให้
ว่าบุ๊กถ่ายให้
อ่า
แล้วรู้เหตุผลแล้วที่
ลูกเขา
เรารับผิดชอบเป็น
เออ
ช่างภาพก่อน
เออก็คือทั้งต้องต้องถ่ายแล้วก็ทั้งสกรีนด้วยว่าลงได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าแล้วถามเขาเลยว่าไหนดีกว่ากันเขาก็เออเขาบอกเลือกให้ก็เออลงอันนั้นแหละ
คุณบุ๊กยากไหมครับการที่เป็นช่างภาพที่กับ
มุมจัดแสงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
การบีบบีบงานบีบงาน
ไม่ยากไม่ยากจริง ๆ แบบว่าจริงๆแถบแถบนู้นอ่ะประเทศเขาแสงสวยอยู่แล้วใช่มันก็ถ่ายง่ายครับ จริงๆถ่ายอะไรก็สวยอะเอาจริงๆไปลงครั้งเนี้ย
เราไม่ชินไงเราไม่เคยเห็นอะไรแบบ
หรือว่า หรือว่าในแบบดีด้วยหรือเปล่า
เออในแบบดีหรือเปล่า
เออ
นี่สมองไหลกันปะเนี่ย
ไม่ประเด็นคือ
จะชงเข้าให้ได้เลยนะเนี่ย
เอาดีเป็นเป็นที่ในแบบหรือเปล่า
เออเป็นที่เป็นที่ในแบบหรือเปล่ามันอะ
เออ
อันนั้นแน่นอนอยู่แล้ว
เออ
เออเขาหล่ออยู่แล้วอ่ะ
เออ
ของเราก็ต้องดีประมาณนึงเออไม่งั้น
เออ
ไม่ต้องทำ
ถอดก็อาจจะ drop ได้อ่า
เออไม่ต้องถามบุ๊กอีกแบบหนึ่งที่ถ่ายไปสองแบบใช่ป่ะ
เออ
อ่า
อีกแบบหนึ่งที่ถ่ายก็คือยังไงอ่ะ
ยังไง
อันนี้มันเลิศกว่าไง
เออ
เออ ขอ อันนี้มันเลิศกว่า
ใส่อีกแบบใส่เสื้อกล้ามเอ
อ๋อ
อ๋อ
อผมบอกให้ถอดไปเลย
ที่ไหนก็ได้
ถอดไปเลย
อะไรลบทิ้งลบทิ้งไป
เออครับผมใช
เออ
แล้วเห็นมี่บทแบบปวดหลังปวดลงปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยในรูปเออยังไงเห็นมีภารกิจทำอะไร
อ๋อเขาเขาเขา
อ่าขำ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 ใช
มันไป่คิดคอนเทนต์มาบอกว่าเออ
เออ
เออไป
เราไปแบบแลนด์มาร์กไหนเนี่ยเอออุ้มกูไหมแล้วก็แบบถ่ายคอนเทนต์เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ว้าย
ก็เขาเป็นคนคิด
หนักไหมหนักไหม
ไหวไหว
เออ
โอ้ไหวอะไรอุ้มอยู่สองวิผ่านกล้องปุ๊บ
ไหวไหม
เออ
วาง
เอ้ากูจะให้กูถึงเป็นนาทีไง
เออ เออ
บ้าปะเนี่ย
เออ
ทำไมทำไมถึงคิดคอนเทนต์แบบนี้
ไปไปเห็นมาแล้วเฮ้ยมันน่ารักดีอะไรเงี้ยเออใช่ใช่
เออน่ารักดี ก็เหมาะกับคู่ของเราดี
ก็ดีครับก็
ใช่ใช่
เออเห็นเวลา
ดี
รอบหน้าเดี๋ยวให้อุ้มมาทำด้วย
อะไรนะครับ
รอบหน้าอุ้มมาทำด้วย
ได้ครับผม
อุ้มฉันเหนื่อยร้อนร้อนแล้ว
รอบหน้าเป็นคิวของคุณ
เออแผนหน้าแผนหน้า
คุณบุ๊ค คุณบุ๊กแล้วใช่ไหม
อ่า
อ่าคุณก็ต้องเป็นตากล้องคุณบุ๊กใช่ไหมครับ
ครับผม
เออ
ใช่
เออ
วางคอนเซ็ปต์ไว้คร่าวๆไหม
เดี๋ยวผัดผัดกันถ่ายเดี๋ยวผัดกันถ่ายอะไรเงี้ยเออ
เออ
อันนี้ถอดบนอันนี้ถอดล่าง
โอ
เฮ้ย
ว้ายอ่ะ
้
นักข่าวไปแล้วนักข่าวไปแล้ว
เอาแล้วแล้วกลับมาที่เรื่องของแฟนมิตเราบ้างดีกว่าเออ
เออ
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
เออเป็นไงที่
เออความพิเศษเป็นยังไงบ้างใน
ชื่ออะไรวะ
อ๋อ
ลิ้นพันเลยเหรอ
Only Friends ใช่ไหม ฮะ
Only Friends fan meet Only Friends fan
เออ เออ
อ่าก็ก็ครั้งแรกที่ไซตามะครับใช่
meet ครับใช่ ก็ ใช่ญี่ปุ่น
ใช่ก็วันที่เก้านี้แล้วยังไงก็ฝากด้วยใช่
ใช่ครับ
เขาบอกว่ามีไฮไลท์เซอร์ไพรส์
แต่ว่า เฮ้ยรู้มาจากไหน
มีครับมี
เขา
ไม่มี ไม่มีไม่มี
เสียงสูงทำไม
อ่ะก็รอรอรอตามนะครับก็วันเสาร์เออวันวันที่เก้าครับผมใช่แต่ว่าเดี๋ยววันที่เจ็ดนี้เราก็ต้องบินไปแล้ว
ใช่
ใช่
แฟนๆก็คือมีการติดแท็กรอแล้วอ่ะ
ใช่หรอไม่
หรอครับ
เออ
เห็น
ยังไม่เห็นเลยนี่ยังไม่เห็นครับ
โมแล้วนี่
ลองดู
ใช่หรอ
โอเค
ลองดู
มันมีกลุ่มลับ
รอ
แล้วอยากจะย้อนกลับมาแฟนมีตที่อิตาลีนิดนึง
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
ไปอิตาลีอีกแล้วเหรอ
เป็นยังไงบ้างลูกเออแฟนคลับ
เป็นเป็นไงบ้างเออพูดนิดนึง
แสดงว่านี่ไม่ได้คุยกันมาแน่เลยนะ
ไม่เอาสารภาพ
เมื่อกี้เห็นงุ้มงิ้มกันอยู่
ไม่ตอนแรกคุยกันแล้วพอปล่อยกันเทยดื่ม งงวันนี้งง
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่
อ๋อ
เออ
เรามารีวิว
เอาใหม่
แฟนมีตที่อิตาลีกันนิดนึงดีกว่าเออ
อ่าเป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง
ก็แฟนๆแฟนๆน่ารักมาก
ใช่ใช่
เออแล้วก็ แฟนๆก็เหมือนแบบรอรอพวกเรามามาสักพักแล้วเพราะว่า
ค่ะ
เขาว่าเป็นแฟนซีรีส์ Only Friends เนี่ยก็กระแส
อ่า
Only Friends มันมันดันไปเปิดตลาดบ้านเขาได้ด้วยเราก็แบบดีใจมากๆที่ได้เป็นคู่แรกของ
อืม
จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับซึ่งเราก็ลอง
อืม
insert ถามเขาแล้วว่าเออถ้าพวกเรามารอบหน้าเนี่ยสองคนเนี่ยอาจจะแบบเหงาไปไหมอ่ะถ้าแบบอยากให้แก๊ง
research
Only Friends มาด้วยไหมอะไรเงี้ยเขาก็แบบกรี๊ดกันลั่นเลยอะไรเงี้ยครับใช่
ไปอ้อนๆเขาแหละ
ไปอ้อน
ไป
เออ
เขาใช่ก็เขาก็แบบอยากอยากอยากให้มากันอีกอะไรเงี้ย
อ้อนๆเขาแหละเออ ถ้า ใช่ใช่
แล้วคู่เรา
ครับใช่
แล้ว
มีน้ำตาบนเวทีอีกไหมเพราะคู่เราก็ขึ้นชื่อแบบเรื่องฟิวอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 ไปนั่งไปนั่งเถียงกันบนเวทีด้วย
รอรอรอ
หรอ
เออไปนั่ง
เถียงอะไรไม่รู้ครับเลยเปื่อยเลย
แต่แต่ว่าจริงๆแบบเป็นบรรยากาศที่สนุกมากๆเลยครับจริงๆเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า สิ่งที่เราคิดไว้ว่าเออวัฒนธรรมยุโรปเขาอาจจะไม่ได้เฮ่เฮ่เฮ่เหมือนบ้านเราอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เราไปเจอคือแบบโอ้โหเขาลุกขึ้นเขาตบมือเขาแบบ
เออ หรอ
อ่า
เออเขาต้องพูดว่าร้องไม่ได้เขาก็พยายามจะร้อง
อืม
ส่วนถ้าเขาร้องได้เขาก็ตะโกนเลยอะไรเงี้ยอืม
เออ
คือตอนแรกเราเข้าใจว่าแบบคนฝั่งยุโรปอาจจะ
ใช่ซึ่งแบบ
privacy ค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ่า
อ่าใช่
ไม่รู้อะครับเราเราที่เราได้ยินมาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอ
ว่าเป็นอย่างนั้น
พอมันเป็นงานงานที่เขาตั้งใจมาเป็น fan meet เขาก็แบบ joy สนุกใช
จอยแต่ว่าตอ่นแรกเราก็มีความแอบเครียดพอสมควรในการก่อนที่จะเตรียมตัวไปถูกต้องปะ
เรียกว่าตื่นเต้นดีกว่า
เราก็ เราก็เออเออแฟนๆเขาจะเป็น feel ไหนนะเราก็อยากรู้อะไรเงี้ยเออจะมีใครมาไหมไปถึงก็คือมาเต็มเลยแบบเต็มเลยเลยผมก็ตกใจมากใช่
ใช่ใช่ ใช่
เห็นเมื่อกี้บอกว่ามี moment เถียงกันบนเวทีด้วยใช่ไหมคุณคุณ
เออ
จำไม่ได้จำไม่ได้แล้วแล้วไม่มีใครอัดคลิปไว้ด้วยนะจำไม่ได้แล้วเออ
ไปเถียงอะไรยังไง เออ
เถียงอะไรผมผมก็จำไม่ได้
เออจำไม่ได้
เออ
มันเถียงเรื่อยเปื่อยอ่ะ
คือความสนิทกันอะไรเงี้ยบางทีแบบเอ้ยไม่เอาสิเอาแบบนี้ดีกว่าเอาแบบนี้ดีกว่ามันตีกันไหม
เออ
ด้วยความที่เรากล้าพูดด้วยแหละพอเราแบบว่า
อืม
เออพอมันเขาเรียกว่าเออความสนิทมันทำให้บางทีเราแบบ บางทีมันก็เถียงกันจริงนะเออคือแบบมันเหมือนเรากล้าพูดทุกอย่างออกไปอะไรเงี้ยเออใช่ใช่
เออ หยุ่มกันบ่อยไหมคู่คุณด้วยความที่มันสนิทกันเราเป็นเพื่อนกันด้วยอย่างเงี้ย
หยุมบ่อยแต่หายง่ายก็แค่แบบ
เออ
แป๊บๆลืมๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
อืม
ชอบคิดคนละแบบเฉยๆชอบคิด
เออใช่
เออ
คนละแบบ
ส่วนมากใครเป็นคนง้อคุณ
มันมันก็
แบ่งแบ่งกันนะเนาะ
หายเองเหรอหายอัตโนมัติเหรอ
เออ
เออมันมันไม่
เออ
มันมันหยุ่มแบบ
อะไรเรา
เออ
อะไรครับมันก็
แล้วมันเคี้ยวเหรอ
ความเชื่อใครความเชื่อมันเนี่ยแล้วเราก็มาโต้วาทีแข่งกัน
เออ
เออแล้วส่วนมากใครชนะ
อ่า ก็ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นผมอ่ะเอ
เอ
เออ
อ
อ
เคยทะเลาะกันแรงแบบว่าแบบไม่คุยกันนานมากสุดกี่วัน
โอ้
ผมไม่ได้ในวันนะเป็นเดือนนะ
จริงเหรอ
เออ
จริงปะ
เป็นเดือน
นานแล้วนานแล้วนานแล้วเรื่องนี้นานแล้วใช่ใช่
หลายเดือนนะฮะ
แล้วแล้วมันทำให้การทำงานมันยากขึ้นป่ะหรือว่ามีมีผลไหมอ่ะ
เออพอแบบอ๋อไม่คุยกันแบบหลายเดือนอย่างเงี้ยคุณ
ไม่มีครับเพราะ
อืม
งานเราแยกได้ไง
เอ
เออพอ
เรื่อง
อ
เข้า
ส่วนตัวเราเก็บไว้
พอเข้างานปุ๊บคุณห้าสี่สามสองคุณว่าเข้าหน้ากันเลยเหรอเออ
เออ ตอนนี้ทะเลาะกันอยู่ไหมเนี่ย
เออ
ตอนนี้ไหมเนี่ยตอนนี้ไหมเนี่ย
ทะเลาะกันไหมเนี่ย
ไม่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 มีไม่มีใช่
ไม่มีครับตอนนี้ไม่มีไม่มี
เออ
ใช่
เออ
ไม่ส่วนมากเรื่องที่ทะเลาะกันแบบมันเป็นเป็นเรื่องอะไรส่วนใหญ่อะ
มันเป็นแบบว่าถ้าเป็น feel มันก็เหมือนกับคนทั่วไปที่แบบมันอยู่พอมันทำงานด้วยกันใกล้กันมากก็แบบเรื่องเรื่อยเปื่อยแบบเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรอย่างเงี้ยเรื่องที่มันแบบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบมันยังมีอีกมันก็เลยแบบเราโตแล้วไงเราก็แบบไม่ค่อยอยากจะพูดเลย
เคยมานั่งกอดคอปรับความเข้าใจแล้วร้องไห้ด้วยกันไหม
เฮ้ยเนี่ยร้องไห้เลย
แล้วกอดคอ
โอ้จังกล้า
จริงเหรอกอดคอ
น้ำตามันไหลอย่าง
ใคร ใครร้องก่อน
มันก็ไม่ได้เชิงร้องอะ
ผมว่าฟอสร้องก่อน
ไม่มีไม่มี
เออ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยร้อง
โอ้โห
ออกตัวแรงมาก
เออ
น้ำตาจระเข้ผม
เออ
เออตาจระเข้
มีแต่คนเนี้ยกอดคอร้องรักกูเปล่า
เออ
เออ แสดง
หน้าบุ๊กเหมือนมีอะไรอยากอยากจะแบบ
เออพี่เลยทำพูดบุ๊ก
แก้ไขเออ
ผมมีคลิปด้วยแต่ผมลงไม่ได้
เหนื่อยเถียงอะเอาจริง
แต่ผมเป็นคนมีหลักฐานไงเออเออ
เออ
อ่ะรอบหน้า
ยังไงครับบุ๊กยังไงครับบุ๊ก
เอาสิเอาสิ
แต่ส่วนใหญ่บุ๊กบุ๊ก
พูดสิ
ฮะ
ชอบยอม
พูดสิคะ
บุ๊กยอมอะยอมเขายอม
เออ
อุ้ย
เขา
ยอมอยู่แล้ว
ตายโหง <laughs>
ยอมยอม
อะไร
ทำไม
อะไร
บุ๊กทำไมบุ๊กชอบยอมยอมเพื่อให้ปัญหามันจบหรือว่ายังไง
เออใช่ใช่คือบางทีมันเถียงเถียงกันเล่นๆอย่างเงี้ยบางทีมันเถียงกันจริงไงเออเราก็เริ่มรู้แกวแล้วว่าเออยอมเขาไปดีกว่าอะไร
อ่า
อืมกี่ปี
เงี้ย
เออ
แล้วกับมิตรภาพของเราสองคนจนถึงทุกวันนี้คุณ
ว้าวกี่ปี
ตอนแรกเข้าใจว่าสิบหก
เออ
อ่า
แต่มันมีไปงานนึงเรามานั่งคิดคำนวณกันจริงๆอะยี่สิบสามครับ
โอ้โห
ใช่
ก็ถูกแวบ
คือมันตลกตรงนี้
อนุบาลอนุบาลหนึ่งสามขวบอนุบาลสองสี่ขวบแล้วก็ลบไปเลยไงฮะก็
ใช่
อืม
นั่นแหละคือที่รู้จักกันมา
คือตอนนี้คือรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วนะคุณสองคนอ่ะ
อ่าใช่ใช่
ใช่รู้รู้มือแล้วรู้มือแล้ว
รู้รู้มือแล้ว
อุ้ย
แล้วเขาสู้มือไหม แล้วเขาสู้มือไหม
พี่คิดเยอะนะ
อย่านะ
หนูอย่าพูดอะไรเยอะ
อย่าพูดคำแบบนี้ออกมา
กระเทยมันพูดเยอะ
เออ
โอ้ยเหนื่อย
เออไม่แต่กับความอยู่กันมาเกินค่อนชีวิตเนาะ
เออ
เออ
แปดสิบแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ
เออแปดสิบเออแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เอาสามเปอร์เซ็นต์มาจากไหน
คำนวณเป็นตัวเลขเลยอ่ะอายุไงอายุอายุเรียกเรียง
เออ
แต่ก็ support แต่
มา
เออ
ก็ support กันไป
ใช่
อ่ะมาถึง
เรื่อยๆ
ดีครับ
ทุกวันนี้คุณประสบความสำเร็จด้วยกันนะคู่คุณอยากจะบอกอะไรที่อยาก
อืม
ไม่เคยอยากจะบอกกัน
โอ้ยไม่บอกตรงนี้ไม่บอกตรงนี้ขอร้อง
ที่
อยากฟัง
โอ้
อยากฟัง
เผื่อมันมีซีนเผื่อมันมีซีนน้ำตาไงคุณบุ๊ก
ไม่ไม่เอาไม่เอาเขินเขิน ไม่เอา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 
หรออ่ะคุณคุณบุ๊กก็ไม่บอกคุณฟอสอยากจะ
คุณบอก
บอกอะไรเขาไหม
มึงอย่าสร้าง
อะไรนะ
อย่าบังอาจมาเล่นกับพ่อ
เออเออรักกันจริงไหมเนี่ย รักกันจริงไหมเนี่ยเออ
เออเราจะดี
คอนเทนต์
อ่ะ เออเอางั้นถามโอลิมปิก
อ่ะ
หนึ่ง
หน่อย
คุณรถค่ะ
เรื่อง
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเรื่องโอลิมปิกกีฬาการแข่งกีฬาเป็นไง
ครับผม อ่า
โอ
บ้างเออ
กีฬากีฬา
ปี
ขายหน่อยขายหน่อย
อ่าก็วันที่ยี่สิบสาม
มือเป็นไงบ้างนิ้วอะไรเงี้ยซ้อมไปถึงไหน
อ่า
เออซ้อมก่อน
แล้ว
อ่าก็ยี่สิบสามธันวานี้นะครับก็
นะซ้อม
เอออาการนิ้วซ้นก็เริ่มดีขึ้นแล้วใช่ใช่แต่ว่ายังยังกลับไปซ้อมไม่ได้เพราะว่าแบบเหมือนมันยังกำไม่สุดอะไรเงี้ยผมก็กลัวว่าแบบถ้าโดนอีกมันจะหนักกว่าเดิมเออใช่ก็เลยต้องพักซ้อมไปก่อนครับ
คิดว่าจะทันไหมกับ
ทันทันคิดว่าทันเพราะว่าบุ๊กก็ไปแบบ follow up ตลอดอะไรเงี้ยครับใช่
แล้วแล้วกีฬาอื่นๆล่ะได้ไปแอบดูเพื่อนๆซ้อมบ้างไหมคะ
เออไม่ได้ดูเลย ใช่ไม่ได้ดูเลยแต่ว่าแต่ว่าทีมทีมสีดำอะครับบาสเกตบอลก็ก็นัดซ้อมกันเรื่อยๆครับ
อ่า
อืม
ใช่แต่ว่าบุ๊กก็อาจจะไม่ได้ไปซ้อมกับเขาอะไรเงี้ยเออก็ขอขอขอจอร์จพักไปก่อนใช่
คุณบอกว่ายังไงบ้างไหมแบบต้องต้องหยุดพักนะ
หมอบอกว่ามันซนครับแบบเหมือนเอ็นมันอักเสบใช่แล้วแบบว่าเราก็พยายามใช้ให้น้อยที่สุดอะไรเงี้ยครับ
แต่ยังไม่ได้กำหนดเวลาใช่ไหมว่ามันต้องนานเท่าไหร่
ใช่ใช่
รอดูจากกล้ามเนื้อ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
แล้วคิดว่ามันจะทันวันที่ยี่สิบสามป่ะ
ทันแหละทันแหละก็ยี่สิบสามทันแหละ
ทันแหละ เออ
แล้วคนนี้ล่ะคะ
เออเพราะ นี่มันก็พอมันกำได้แล้วล่ะครับแต่ว่าถ้าสมมติเราอย่างเงี้ยมันจะเจ็บ
อ่า อืมอืม
ใช่ก็
แล้วคนนี้ล่ะคะ
โค้ชไม่ลงสนามครับ
เฮ้ย
เอ้ย
ผมศึกษาแทคติกอย่างเดียวอ่าถ้าผมถ้าผมเล่นเนี่ยผมเก่งเกิน
อ่าก็อยากให้ทุกคนแบบเล่นใน basic เท่าๆกันเออ
ให้มันสูสีดีกว่าครับ
เออถ้าเราลงเล่นล่ะ
เราชนะแน่นอนฮะ
โอ้ยเอาพูดแล้วนะ
เราเหรอ
ผมเนี่ยแหละครับ
เราชนะเออแต่เราก็จะไป
ลงลงอะไรลงกีฬาอะไร
ลงกีฬาอะไรผมก็เก่ง
เปตอง
ชักเขยอ
ดีดลูกแก้ว
เออ
อันนั้นไม่เล่นกีฬาค่ะแต่ว่าเอาไปสนุกแน่นอนเนาะ
เอาเราไม่ได้
ใช่ใช่ครับ
นอกจากกีฬาเขาจะมีมินิคอนเสิร์ตใดๆด้วยเออความสนุก
อ่ามีมินิคอนเสิร์ตใช่ครับใช่มีโชว์ด้วยแบบว่าใครที่มาก็รับรองว่าสนุกแน่นอนไม่ได้แบบไม่ได้มีแค่กีฬาก็มีแบบคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตแล้วก็มี talk ด้วยอะไรเงี้ยใช่
อ่ะ
โอเค
เลยเออโอเค
ขอบคุณ
โอเค
ก็จบ
ค่
ครั
แล้วนะโอเค
ะ
บ
insert หน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า
เป็นการสัมภาษณ์